นิติพล MakeOver เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ
สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์และรายการกินดีมีสุขค่ะ รายการดีๆที่นำสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อพูดถึงสาระดีๆ ก็นึกถึงอาหารดีๆ เมื่อพูดถึงอาหารดีๆ อาหารที่เป็นประจำของประเทศไทยนั่นก็คือข้าวนั่นเองค่ะ พิมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะรับประทานข้าวเป็นอาหารหลักไม่ว่าทุกมื้อเราก็ต้องมีข้าวนะคะ แต่ว่าสาวๆ หลายๆ คนเวลาที่จะต้องการลดน้ำหนัก ก็จะไม่เอาเลยค่ะ เลี่ยงข้าวค่ะ เลี่ยงอาหารจำพวกแป้งทุกชนิด ความเชื่อนี้จริงหรือไม่ต้องติดตามในช่วงต่อไปค่ะ
ตอนกินข้าวอ้วนไหม อยากรู้มีคำตอบ คุณผู้หญิงหลายคนที่กลุ้มอยากจะลดน้ำหนัก คงมีคำถามที่สงสัยว่า กินข้าวอ้วนหรือไม่ วันนี้เราเองก็มีคำตอบของคำถามที่คุณสงสัยกันว่า กินข้าวอ้วนหรือเปล่า เพราะคุณผู้หญิงสมัยนี้นะครับ หันมาให้ความสนใจเรื่องของรูปร่างกันมากขึ้น เวลารับประทานอาหารอะไรนะครับ ก็จะต้องคิดแล้วคิดอีก จะกินดีหรือไม่กินดี กินแล้วเดี๋ยวอ้วนนะครับ ออกแนวย้ำคิดย้ำทำกันทีเดียวครับคุณผู้ชม กินแล้วเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น เอาละครับวันนี้เราจะมาไขคำถาม กินข้าวอ้วนไหม ให้คุณผู้หญิงทั้งหลายได้หายกังวลใจกันสักทีครับ ข้าวเป็นพืชจำพวกธัญพืชที่สามารถกินเมล็ดได้ ถือเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ต้นข้าวมีลักษณะภายนอกบางอย่างเช่น ใบ กาบใบ ลำต้น และรากคล้ายกับต้นหญ้า เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากในทวีปเอเชีย หนึ่งในสูตรอาหารที่ควบคุมน้ำหนักที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือการงดกินอาหารจำพวกแป้ง หรือคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว ขนมปัง บะหมี่ พาสต้า ถั่วอบแห้ง และผักที่ให้สารอาหารจำพวกแป้ง ได้แก่ มันฝรั่ง ข้าวโพด และฟักทอง หรือแม้แต่พวกผลไม้และผลิตภัณฑ์จากนมที่มีฟรุกโตสและแลคโตสพูดง่ายๆว่าหากคุณอยากจะควบคุมน้ำหนักแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตามองอาหารจำพวกแป้งหรืออาหารที่มีรสหวานได้เลย และที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่ามีอาหารลดน้ำหนักหลายสูตร แนะนำให้กินอาหารประเภทโปรตีน หรือเนื้อสัตว์ได้มาก เท่าที่อยากจะกินนะครับ แต่ห้ามกินพวกคาร์โบไฮเดรตโดยอ้างว่าการกินอาหารที่ให้โปรตีนสูงจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าการกินอาหารที่มีอัตราไขมันต่ำ อย่างไรก็ตามนะครับ จากการศึกษาเร็วๆนี้พบว่าการกินอาหารที่เน้นโปรตีน หรือมีไขมันต่ำต่างก็ทำให้ผลประโยชน์ในการควบคุมน้ำหนักเหมือนกัน เพื่อให้พลังงานเพียงพอต่อร่างกาย รวมถึงใยอาหารและวิตามินต่างๆ นอกจากนั้นยังช่วยให้ไม่อิ่มไม่หิวเร็ว และที่สำคัญคือไม่กินมากเกินความจำเป็น
เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการเลี่ยงรับประทานแป้งโดยเด็ดขาดนั้นเนี่ยจะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าคุณจะขาดวิตามิน B ซึ่งอยู่ในแป้งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักที่ถูกต้องควรจะเวทสัดส่วนให้ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นแป้งไขมันและน้ำตาล ก็ควรจะควบคุมในปริมาณที่เหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พิมพ์และรายการกินดีมีสุขคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ทาง NitiponChannel จานดำ PSI ช่อง 79 ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ